เคโอเคเอาแบบก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนายเฟรดดี้วันนี้ก็มาเล่นเกม Roblox ในแบบ ที่ Roblox แปลไทยว่าสนามรบสำรองวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นแอสกอร์นะครับ มาละผมเล่นกากมากเลยครับผม ผมเล่นกากเลยแหละผมบอกไว้แค่นี้ เอสกอร์เลือดสามร้อยนะคะใครวะเนี่ยเฮ้ยเล่นเอสกอร์เหมือนกันเหรอ เขาสู้กับใครอยู่ ขอขอละขอลองตีหน่อยนะ เอาตีไม่โดนอีกอ่ะ โอเคไม่เป็นไร เอาผมผมมีคิวนะ อ่าคิวเขาเป็นโล่ โอเคเขาโดนคอ เขาโดนอ่าเขาโดนคอมโบเรียบร้อยครับ ไม่ใช่ครับ กระโดดอ่าลืมไปกระปุกกระโดดไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังสามารถโอ้ โอ้ โอ้ผมบักเลย ไม่โดน แล้วผมหันไปได้แหละแป๊บนึงแป๊บนึงครับ ข้อผิดพลาดโอ้ยต้องตายอีกรอบหนึ่งอ่ะ เอื้อเรียบร้อย หายกลายเป็นฝุ่นเลย โอเค โอเคโอเคมามาเล่นเอสกอร์ต่อครับเอสกอร์ ราชาของ เรามอเตอร์ โอเคผมไม่รู้จะสู้กับใครดีเพราะว่าถ้าผมโดนตีผมจะเข้าสู่บทต่อสู้หรือจ่ามันก็ไม่ได้แล้วมันหันไม่ได้อ่ะ โอเคป่ะ ผมอ่าต่อสู้กับคอร์สแล้วกันครับสวัสดีครับคอร์ส แต่งตัวแบบ เดี๋ยวไม่ใช่คอร์สดิเฮ้ยคุณเป็นใคร ตีกันดิ ตีหน่อยครับ อ่าแล้วรอจนกว่าเขาจะตีผมแล้ว ตีดิตีดิตีดิ ก็ตีมาดิครับ ก็ตีดิครับ ยืนผิดทางละ อ้าโอเคมาละ โอ้เอา skill นี้จะเป็นการ stun ฮะของคอสนะที่ผมเจอเจอมานะมันเป็นการ stun ที่แย่ที่สุดในโลกที่ผมเคยเห็นมาแล้วก็ก็ผมจะจะโดนตัวสุดเจียวสุดต่อที่หมดมอเตอร์ไซค์นะแล้วผมก็จะโดน skill เข้าอ่าได้ไงว่านะ ไม่รู้เป็นไรนะผมผมเล่นเอสกอผมเจออย่างนี้นะ ปกติมันต้องโดน damage นะโอ้โอ้ no ปกติมันจะเป็นฉากอะที่ตัวคอยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ กดลูกกดลูกกดลูกยี่สิบกดลูกดิ อันนี้เขาเล่นโหดจริงนะผมผมก็เล่นกว่าเลย คือตีไม่หยุดไม่พักเลยอ่ะ โอเค อ่ะรอรอเข้าใกล้อ่ะ ไม่ปล่อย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 ฉันไม่ปล่อย นะ ก็สะสมยุดแบบนี้ก็โอ๊ย มาชาร์จก็ไม่ค่อยเข้า ชาร์จเข้านี่แต่ โอ๊ย โอ้แหลกอ๋อเอออะไรเนี่ยอะไรเยอะ ชาร์จละกระดุก อัดลืนธาตุผู้โชว์ครับ ชาร์จ ผมหาผมหาก่อน อ่าเคมันไม่ใช่อย่างที่ผมพูดใช่ผมจะโดน damage แบบ infinity อะไรมึง อะไร อ่ะเดี๋ยว เอาแบบโจมตีมา หาที่ชาร์จแบตอยู่เลย ชาร์จไม่เข้า โอเคชาร์จเข้าแล้วโอเคเพื่อนโจมตีมาเลย พร้อมรับ damage พร้อมเป็นกระสอบทรายละ อ้าว มันมีอยู่สอง skill อ่ะผมไม่รู้นะ มันเป็น skill ที่จะเป็นฉากบางฉากเลย แต่ผมก็ไม่ เอากดผิด skill คำราม มาเลยโอ้ มาเลยมดโอ้มดโอ้ย คนดูไม่เชื่อแต่ผมมาเจอจริงเฮ้ยจ้า โอ้โห โอ้ผมเจอคนเล่นเก่งซะแล้วล่ะ หรือผมกากผมน่าจะกาก โอเค ลุก อ้าลืมไป โอ้ ต้องรีบจับให้มันไหนมันใช้ skill ได้ไหนมันใช้ skill ได้ อ๋อบุกกอกเอาเอาบุกกอก โอ้ไม่โดด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่ม เริ่มมุมมุมกล้องละ มา โอเคผมไม่โดด แต่แต่ นี่โดดวัด ลุกลุก อยู่ใกล้มันใช้ skill อ่ะ ว้ายจ้าว้าย โอ้ยมา มาเลย เขาอยากต้องการเลยเมื่อกระสอบทรายมาละ กระสอบทรายแห่งชาติ ไม่สนไม่สนไม่สนตายไม่สนอะไรเอาบุกก อืม ไอ เอาทุก skill ไปกิน เอาทุก skill ไปรับประทานไปเลยแหละ เย้ เย้ มันทำได้แค่นี้แหละเย้ damage เบามาก โอ้โอ้ตาย บล็อก บล็อกสิ บล็อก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  ผมโดนใช้ skill ของจากคนอื่น อ่า skill ผิดอีกแล้วเอาเข้ามาเข้ามา ผมตายแน่ โอเคแค่นี้แหละครับ